ตะกรุดทองแดงเนี่ยต่อโค้ดเดียวกันก็เรียกต่อโค้ดตอกต่อเต่าดอกจันนะครับ16แฉกนะครับคือความยาวของตะกรุดเนี่ยมันจะไม่แน่นอนนะครับบางอย่างนี้ยาวประมาณนิ้ว2บางอย่างล่าสุดวันก่อนได้มานิ้วจุด1นะครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นงานมือจะประมาณนิ้ว1 1.1 1.2 1.3 หรือนิ้วครึ่งหรือบางที3นิ้ว4นิ้วก็มีนะครับแล้วก็ต่อโค้ดจะเป็นตัวนี้บางทีจะต่อโค้ด2ตัวก็มี3ตัวก็มีก็อยู่ที่ความพิเศษไปนะครับมาลักษณะของโค้ดนะครับมาเราดูอย่างนี้ คือ โค้ดเนี่ยผมจะเอาเป็นแบ่งเป็นอย่างนี้นะครับคือตอเต่าเนี่ยมันจะมี2ลักษณะ ทั้ง2ลักษณะเนี่ยแท้ทั้งคู่นะครับแบบที่1คือปั๊มแรกๆแบบที่2คือปั๊มและโค้ดเริ่มบานนะครับปั๊มแรกๆคือยังไงครับ อันนี้ตรงเนี้ย กับตรงเนี้ยจะใกล้เคียงกัน นะครับ ปลายตอเต่าเนี่ยจะคล้ายปลายมีดดาบจะไม่ใหญ่ นะครับ แบบที่2ก็คือ ตรงนี้กับตรงนี้จะต่างกันเลยไม่ใช่แฟนเพจลองหยิบของตัวเองขึ้นมาดูได้เลยแต่ปลายตรงเนี้ยจะค่อนข้างเป็นปลายใหญ่ อ้วนนะครับ ซึ่งแบบเนี้ยปั๊มแรกเขาเรียกปั๊มก่อนนะครับโค้ดยังชัดอยู่นะครับแฉกเนี่ยมี16แฉกเท่ากันนะครับ แต่ต่างกันตรงไหนรู้ไหมครับถ้าเป็นตอเต่าปลายเล็กเนี่ย คือตามร่องเนี่ยจะมีความคมลึกแล้วบางทีมีเสี้ยนอยู่ในร่อง คือถ้า แบบเนี้ยเสี้ยนที่อยู่ในร่องเนี่ยจะคมลึกบางทีมีเสี้ยนวิ่งเลยปึ๊บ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 ตามร่องนะ แต่ถ้าเป็นปลายใหญ่เนี่ยจะสังเกตได้ว่า เสี้ยนที่อยู่ในร่องเนี่ย จะคมน้อยกว่าและมีเสี้ยนน้อยกว่านะครับ ซึ่งตะกั่วกับทองแดงเนี่ยก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับเหมือนกันเลยนะครับแต่ ผมแนะนำอย่างนี้ ส่วนใหญ่แล้วที่พบเจอเนี่ยถ้าเป็นตัวนี้จะดูง่ายง่ายมากนะครับถ้าตัวนี้เนี่ยก็ดูง่ายแต่ก็ต้องดูรายละเอียดหลายๆอย่างนะครับ เอาเป็นว่า ตัวที่ฝีมือมากๆก็ถอดออกมาได้ดีนะครับก็ต้องระวังนะครับแต่มันจะมีจุดดูหลากหลายของการดูตะกรุดนะครับแต่ถ้าถามผมว่าปั๊มแรกๆอย่างเนี้ยถ้าเราตีเป็นปิดตาปลดหนี้ให้เข้าใจง่ายเห็นภาพ ปั๊มแรกๆก็เหมือนบล็อกแรกๆก็ยังคมลึกดูง่ายก็อย่างนี้ครับแต่อันเนี้ย จะต้องดูรายละเอียดหลายๆอย่างประกอบกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตดูอันนี้นะน่าจะเป็นตัวที่1นะครับตัวที่1นะครับแต่ดอกนี้อาจจะสวยไม่มากนะในเรื่องของผิวเพราะว่าน่าจะเกิดจากการ อย่างองค์นี้จะแนะนำวิธีเลยคือองค์นี้เจ้าของเก่าเนี่ยเลี่ยมทองอยู่ในหลอดแล้วนะครับแล้ว เนี่ยไปแกะขายเอาทองไปขายเนี่ยผมจะบอกแฟนเพจนะครับเนี่ยดึงออกมาเนี่ยเป็นรอยเลยเนี่ยเป็นรอยเลยอย่างเนี้ย เห็นไหมครับ อันนี้จะเหมือนอย่างที่เป็นแบบที่1เห็นไหมครับ ปลายมีดดาบจะเล็กๆและดูเสี้ยนที่อยู่ในร่องจะมีความจะเสี้ยนจะมีให้จะเห็นเยอะเลยนะครับ และดูแต่ละแฉกก็จะมีเอกลักษณ์นะครับมีอ้วนมีรับมีโค้งงอมียาวแตกต่างกันไปนะครับ